ท่านผู้ชมคะ ในขณะนี้นะคะ รถยนต์พระที่นั่ง ได้เข้ามาภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนแล้วนะคะ และรถยนต์พระที่นั่งได้เทียบที่พระพลาพิธีหน้าหอประชุมใหญ่ค่ะ ที่จบไปนั้นนะคะ วง เค ยู Band บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ตัวแทนนิสิตภาควิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพวงมาลัยค่ะ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ เสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระพลาพิธี ลำดับต่อไปนะคะ ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรค่ะ หลังจากนั้น นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลรายงาน
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ในวาระอันเป็นมิ่งมงคล ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเกษตรแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการ และคณะกรรมการดำเนินการจัดงานวันเกษตรแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตลอดจนพี่น้องเกษตรกร และผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณที่นี้ รู้สึกปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ รัฐบาลได้เชิญชวนทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งนับเป็นวันขึ้นต้นศกที่ ห้าสิบ แห่งการดำรงสิริราชสมบัติ ตราบถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีต่อประสบนิกรไทยทั้งชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรในชนบทห่างไกลทั่วประเทศ โดยไม่ได้ทรงคำนึงถึงความเหนื่อยยาก สมตามพระสมัญญาว่า กษัตริย์เกษตร การจัด
ลุงต้องขออภัยเดี๋ยว